โอ้ป่วยกันทั้งคู่เลยวิ
ไม่เป็นข้อเสียชิบหาย
ป่วยกันทั้งคู่เลยเนี่ย
อารมณ์ไม่เป็นข้อเสีย ไม่เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะบอส
อะไรอ่ะ
สว่างจัด
โอ้ ขวด 1,000กว่า
ใช่ไง สว่างจนไม่รู้ว่ามันเป็นตอนคืน
ดูไม่ออกเลยว่าแม่งมืดว่าแม่ง
แย่มาก
ใส่วงเดียวพอแล้ว
มืดตึบแล้วอ่ะ สว่าง
เป็นไงล่ะ
ก็ตอนนี้ไม่รู้จะใส่อีกวงหนึ่งยังไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่แบบ
มันจ้าจัดจัด มันจ้าจัดจัด
ไอเราก็นึกว่าเออคงเหลือเวลาแม่งแบบเออเคลียร์ของแป๊บนึงเอ้าแม่งสว่างเกิน้
เย
ดูแต่งงานมึงใส่หมวกลูฟี่มาอีก
ไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไงวะ
เฮ้ยไอ้นั้นมันชุดสูทหรือว่ามันชุดมอต้นของญี่ปุ่นวะ
ชุดมอต้นชุดมอต้นชุดมอต้นแน่
เออแล้ววิ ทำไมวิมันใส่ชุดนี้วะมันไม่เปลี่ยนชุดวะ
ๆชุดแม่งอย่างกาวเลย
เออ
เชิญจูบได้
เอ
นี่ไม่ได้จูบเห็นว่ามันติดหมวกไม่ได้จูบจริงจูบปลอม
เย้
เอาครับเอาตอนนี้น้องน้องๆเขามีผัวมีเมียหมดแล้วเหลือแต่พี่พี่ใหญ่สุด
เฮ้ยเดี๋ยวรอพี่พี่จะเหมาทั้งหมู่บ้านเลย รวมไปถึงผัวเมียน้องด้วยพี่ก็จะจีบ
แล้วก็เกม แล้วเกมก็ตัดจบ